ครูบาครับมีข่าวว่าจะจับสึกพระที่สอนธรรมะผิดๆครับครูบาแล้วพระที่สอนธรรมะผิดๆสอนยังไงล่ะครูบุญพระที่สอนธรรมะผิดๆสอนว่าพระอนาคามีสามารถกลับชาติมาเกิดอีกได้ครับต้องสอนว่าพระอนาคามีตายแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีกครับจึงจะสอนถูกครับครูบาถ้าอย่างนั้นก็ต้องจับสึกพระทั่วประเทศนะครูบุญเพราะอะไรหรือครับครูบาอ๋อก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนพระไม่ให้มีเงินหรือใช้เงินทุกวันนี้พระส่วนใหญ่ก็มีเงินใช้เงินแถมยังมีพระสอนให้พระมีเงินใช้เงินขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ต้องจับพระมีเงินใช้เงินสึกเหมือนกันด้วยจึงจะไม่ใช้กฎแบบสองมาตรฐานนะครูบุญครับครูบา